สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมอาจารย์รัชพลนะครับ วันนี้จะมารีวิว ปั๊มน้ำเป็นฟรีปั๊มนะครับ เป็นปั๊มสำหรับโคกหนองนาฟรีปั๊มนะครับ โดยอาจารย์รัชพลอยู่เย็น ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สี่ เก้า สอง สี่ เก้า อันนี้เบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวผมเติมน้ำใส่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ หลักการของปั๊มตัวนี้ก็คือ ใช้ใช้ ใช้ลมตัวเนี้ย ถังเป็นถังน้ำมันนี่นะครับ ซึ่งจริงๆเราต้องใช้ถังใหญ่ๆนะครับ ถังถังร้อยลิตรนะครับ ถังน้ำมันร้อยลิตรนะครับ อ่าแล้วก็ เจาะรูด้านนี้เนาะ เจาะรูด้านนี้เนี่ยใส่ใส่ท่อดูด ท่อดูดตัวนี้จะดูดไปยัง หนองน้ำนะครับ หนองน้ำหรือสระน้ำหรือว่า บ่อบาดาลที่เราเรา เราตอกไปแล้วนะครับ ก็ใช้ลึกได้พอสมควรนะครับ ประมาณ สี่ห้า เมตรนี่ก็ก็ลึกขนาดนั้นก็ได้นะครับ อ่าก็จะมีวาล์วนะฮะมีวาล์วสำหรับ อาจจะเติมน้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็มีหัวกะโหลก แต่หัวกะโหลกผมว่าออกนะครับ เพราะว่ามันมันใช้ไม่ดีนะครับ คราวนี้ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะมีท่อออก นะครับ ท่อท่อออกอยู่ด้านนี้นะครับ ท่อออกอยู่ด้านนี้จะเป็นท่อสองนิ้วนะฮะท่อสองนิ้ว แล้วก็ท่อเติมน้ำนะครับ เราพยายามอย่าให้อากาศเข้านะครับ แล้วก็ทำวาล์วนะครับทำวาล์วใส่ไว้ สำหรับวิธีการทำงานก็คือ ถ้าเราเปิดน้ำถ้าเราเปิดน้ำในท่อใหญ่เนี่ยนะครับ ท่อใหญ่ที่ไหลไปเนี่ยครับ น้ำจะ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นเป็นเกิดเป็นสุญญากาศแล้วก็ดูด ดูดจากตรงโน้นเข้ามานะครับ ผมจะให้ดูตรงนี้นะครับ มาดูตรงนี้ก็คือ ถ้าท่อ ท่อนี้เข้ามานะครับท่อนี้เข้ามาเนี่ย เราจะทำเป็น เขาเรียกว่า ปั๊มแรงดัน ท่อแรงดันตัวนี้นะครับ เราอาจจะใช้ เราอาจจะใช้ท่อแล้วก็ปิดฝาไว้เลย หรือหรือว่าจะใช้พวกนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราใช้พวกนี้เราเราจะได้ยินเสียงนะ เสียงของลมอะครับ ลมที่ลมที่ดันเข้ามานะครับ ส่วนปลายสุด ส่วนปลายสุดนะครับ อ่ามาดูด้านนี้ครับ ปลายสุด ปลายสุดเนี่ยเราจะลดท่อ ลดท่อจากท่อใหญ่นะครับ เพื่อเพื่อ อ่าเพื่อบีบนะครับ เพื่อบีบน้ำให้มันมีแรงดันมากขึ้นนะครับ เป็นเป็นท่อเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะทำเป็นปั๊มเอ่อก็จะทำเป็นอ่างอ่างปลานะครับ ก็คือเราก็จะดูดน้ำจากอ่างปลาที่ที่หลังจากกรองแล้วเนี่ยนะครับ ขึ้นไปบนถังนะครับขึ้นไปบนถังแล้วก็ปล่อยลงมา น้ำก็จะหมุนอยู่อย่างนี้ไปตลอดเลยนะครับ ซึ่งซึ่งวิธีการแบบนี้นะครับ ซึ่งวิธีการแบบนี้ เราจะเอาไปใช้กับ โครงการโคกหนองนานะครับโครงการโคกหนองนาหรือ โครงการไร่นาสวนผสมนะครับที่ ที่ที่ ที่มีงบประมาณน้อยแล้วก็ต้องการใช้น้ำนะครับใช้น้ำที่ดูดขึ้นมาจากห้วยหรือลำคลองนะครับ ผมจะเติมน้ำนะครับผมจะเติมน้ำเข้าไปที่ที่ถังนี้นะครับ เราก็เติมให้ได้ประมาณสัก เอ่อ เกินครึ่งถังนะครับเพราะว่าท่อดูดมันใหญ่นะครับเดี๋ยวมันก็จะหมดเร็วนะครับ ตรงนี้เราก็จะเติมน้ำเข้าไปนะครับ รู้สึกว่าจะเติมไว้ตั้งแต่ แต่เมื่อวานนะครับแต่เมื่อวานแล้ว นะครับ โอเคครับแล้วเราก็จะ ก็จะปิดวาล์วนะครับ พอเราปิดลม ทุกอย่างแล้วเนี่ยน้ำก็จะดูดจาก จากฟุตวาล์วหรือว่าหัวกะโหลกนะครับ เราก็ มาเริ่มทดสอบนะครับเริ่มทดสอบ ก็คืออันนี้วาล์วนี่ปิดเรียบร้อยนะครับ วาล์วนี่ปิดเรียบร้อยน้ำก็ ท่อหนึ่งนิ้วนะครับท่อหนึ่งนิ้วเนี่ยก็ พร้อมที่จะดูดนะครับดูดขึ้นมาแล้วก็ตัวนี้ก็จะ น้ำก็อยู่ประมาณนี้นะครับเราก็จะเปิดเพื่อให้น้ำไหลไปด้านโน้นนะครับ อ่าครับ โอ้ยเสียงนะครับเสียงดังวึบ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 เลยนะครับก็คือมีการดูด มีการดูดไปจากทางนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเดี๋ยวมันก็จะเป็นปั๊มลมเนาะมันก็จะเป็น ลมแรงดันนะครับ นะฮะ เราก็ฟังได้ครับตรงนี้ นี่ครับเสียงดังบึ๊บปักบึ๊บปักบึ๊บปักอยู่นะครับโอเคนะครับ ก็มาดูด้านนี้นะครับ อันนี้เราก็ค่อยเปิดนะครับเพื่อ นะครับ เพื่อให้ เพื่อให้ลมน่ะและเพื่อให้ลมในท่อเนี่ยโดนโดนไล่ก่อนนะครับแล้วมันก็จะไปดันขึ้นไปตรงโน้นนะครับ ไปขึ้นไปเออ อ่าน้ำก็จะไหลประมาณนี้เลยครับ เราก็จะต่อท่อเข้าไปใส่อ่างปลานะครับ แล้วอ่างปลาก็จะเอาไปฟอกเอาไปฟอกที่กรอง แล้วเราก็ดูดน้ำจากกรองนะครับจากถังถังที่กรองแล้วเนี่ยขึ้นไปบนถังนะครับจริงๆแล้วถังน่าจะต้องใช้สูงประมาณ สองเมตรนะครับถึงน้ำถึงจะมีแรงดันนะครับ นี่ครับน้ำก็จะไหลอยู่ประมาณนี้ ถ้าอยากให้น้ำมีแรงดันดีๆก็ก็เอาถังสูงเข้าไปนิดหนึ่ง นะครับเอาถังสูงเข้าไปอีกนะครับ แล้วตัว ตัวท่อสองนิ้วเนี่ยนะครับ ควรจะเป็นสี่ท่อนนะครับ ประมาณสิบ สิบกว่าเมตรนะครับโน่นนะครับยาวไปโน่นเลยนะครับ ยาวไปโน่นแล้วก็ มันถึงจะมีแรงดูดที่ดีนะครับแล้วถังก็ต้องต้องเปลี่ยนถังใหญ่นะครับ ตรงนี้เราจะทำเป็นอ่างปลาแล้วก็เราจะเอาไปใช้ ทำ น้ำวนของผักไฮโดรลิกไฮไฮไฮโดรโปนิกนะครับที่ที่ด้านข้างบ้านนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เราก็จะเอาไปเอาโครงการนี้ไปทำที่ อำเภอผาขาวจังหวัดเลยนะครับแล้วก็ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็คอยติดตามต่อไปนะครับโอเคครับผม